400บวกจ้ามื้อนี้
400บวกมา เอาขอความมั่นใจจากตอนนะครับบังดีเดียวเท่าไหร่
400ค่ะ
400เนาะ
จ้า
ครับผมครับผมโตนะครับของทีมงานนิสิตสุรานะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ให้น้ำให้นมนะครับตรง ต้ม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ให้น้ำให้นมให้ต้มนะครับพี่น้องครับ ทีมงานนิสิตสุรานะครับ ของเชียร์หลายนะครับของเชียร์นี่หลายนะครับ ครับผมกองเชียร์หลายนะครับสิ่งสำคัญก็คือต่อนะครับสิ่งสำคัญนี่คือต่อนะครับกำลังแต่งตนแต่งโตนะครับพี่น้อง <laughs> กำลังแต่งตนแต่งโตนะครับเดี๋ยวพบกันอยู่ที่หน้าฐานแน่นอนนะครับสำหรับต่อ ครับเคลื่อนพ้นเข่าฐานนะครับนี่คือทีมงานนิสิตสุรานะครับดวกหรือไม่ครับติดตามนะครับพี่น้องจะดวกหรือไม่นะครับติดตาม นิสิตสุราเคลื่อนพ้นเข่าฐานนะครับ นี่คือทีมงานนิสิตสุรานะครับบังสุดท้ายปิดท้ายรายการบุญประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านนาดีน้อยตำบลนาสมัยอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ นิสิตสุราครับ20 60 บ้านนาดีน้อย
มันกันไป ย้อนไป ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน นิสิตสุรา จงโชคดี3 2 1ไป
ไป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 
ไปลงไป
ไปลูกไปดัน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 ไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
เฮ้ย
ไป
เป็นเกลียวนะครับจังหวะสุดท้าย
เป็นเกลียว ในจังหวะสุดท้ายนะครับ บั้งไฟเป็นเกลียวในจังหวะสุดท้ายไปบ่สุดนะครับ
สูงละละลุ้นกันนะครับ
ไปบ่สูง ไปบ่สุดนะครับพี่น้องต้องชิงเบียดชิงล่างให้ไว้
ลุ้นกันลุ้นกัน
ออกจากฐานนี่ดีเยี่ยมนะครับสปีดตั้งโตตั้งลำได้ไปนะครับจังหวะสุดท้ายนี่เป็นเกลียวต้องชิงเบียดชิงร่างนะครับต้องชิงเบียดชิงร่างให้ไว้นะครับสำหรับทีมงานนิสิตสุรา ลุ้นกันที่โชคที่หมานนะครับลุ้นกันที่องศาลุ้นกันที่ระดับนะครับนิสิตสุราโอ้น่าเสียดายนะครับในจังหวะสุดท้ายนี่ ไปบ่สุดนะครับในจังหวะสุดท้ายนี่ไปบ่สุด ลุ้นกันเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
ได้ลุ้นได้ลุ้น
เบิ่งกันลุ้นกัน
ได้ลุ้นได้เฮ
วางหางเรียบร้อยนะครับ
ไผเป็นไผ
ลุ้นกันที่ระดับลุ้นกันที่องศาลุ้นกันที่
ติดตาม ปลายควันสุดๆเบรกได้ขวางได้เบาได้ลุ้นระดับนะครับ
ลุ้นกันเบิ่งกันนะครับยังบ่สรุปนะครับพี่น้องยังบ่สรุป
หมุนตีเป็นวงเก็บแช่อยู่ปลายควันสุดๆ
คอยโยกคอยหมุนนะครับ ลุ้นกันเบิ่งกันจะดวกหรือไม่นะครับพี่น้องติดตามนะครับนิสิตสุรา20 50 30 50 30 60ไป ทุกสายตาจับจ้องอยู่บนฟ้านะครับกับทีมงานนิสิตสุรานะครับพี่น้อง
ไหวบ่ไหว ไหวบ่ไหวลุ้นกันนะครับ
เบิ่งนะครับเบิ่งกันนะครับ ได้รุ่นทั้งสองกำสองฝ่ายนะครับ
ต่างคนกับต่างเคล็ดนะครับ
ได้รุ่นทั้งสองกำสองฝ่าย
เครื่องบินหลบเด้อมึงหลบเด้อเครื่องบินมึงหลบเด้อ
เบาไว้เบาไว้